มื้อนี้วันหยุดตื่นขึ้นมาคือทรงเป็นสีปวดปวดหัวก็เลยเดินมามาเช็คความดันเจ้าของเบิ่งก่อนว่ามันเป็นแนวใดมันคือทรงปวดหัวแต่เช้าแท้อยู่บ้านนี่พอดีเปิดเป็นคลินิกพยาบาลค่ะก็เลยมีเครื่องวัดความดันไว้เท่าเช็คความดันให้คนไข้ก็เช็คความดันเจ้าของไปพร้อมเครื่องวัดความดันนี่ราคาบ่แพงนะคะแม่นมีติดบ้านไว้นี่ก็คุ้มอยู่เพราะว่าบางทีเฮาปวดหัวเล็กๆน้อยๆเฮาก็สิมาวัดเอาเองได้วิธีการวัดก็บ่ได้ยากจ้าก็ซุบใส่แขนโลดซุบใส่แขนแล้วก็ให้สายมันตรงกันกับตรงกลางแขนเฮาตามภาพที่เฮ็ดให้เบิ่งนะคะแม่นเฮาจำบ่ได้เฮาก็เบิ่งอยู่ตรงผ้าพันแขนนะคะเขาสิมีรูปให้เบิ่งอยู่เฮาก็เฮ็ดตามภาพพันตามภาพเลยจ้าเสร็จแล้วเฮาก็นั่งนิ่งตรงๆเลยนะคะบ่ต้องขยับแขนแล้วก็เวลาวัดเฮาก็บ่ต้องกำมือนะคะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ค่าความดันผิดพลาดแล้วเฮาก็เริ่มวัดความดันเลยจ้าโดยการกดสตาร์ทตรงจุดกลมๆกลางๆนะคะแล้วก็นั่งรออ่านค่าความดันเลยจ้ามันก็สิค่อยๆบีบแขนเฮาแน่นเข้าแน่นเข้านะคะพอวัดเสร็จมันก็สิค่อยๆคลายแล้วก็อ่านค่าความดันจ้าความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เก้าสิบหก สังเกตลูกศรสีเหลืองนะคะแล้วก็แถบดำๆมันจะอยู่ตรงโซนสีแดงแสดงว่ามันก็สูงเล็กน้อยค่ะอาจจะเกิดจากว่าเฮาเพิ่งก็ไปเฮ็ดกิจกรรมหรือเพิ่งเดินมาเฮาก็บ่เป็นหยังจ้าเฮานั่งพักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจ้าแล้วเฮาค่อยไปวัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งจ้าแล้วถ้าเกิดว่ามันยังปวดหัวหรือว่าอยู่โซนสีส้มหรือสีแดงบ่อยๆให้เฮาวัดซ้ำดูๆเฮาก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะเพราะว่าบางทีเฮาอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้จ้านี่หลังจากเฮานั่งพักสิบห้านาทีแล้วก็มาเริ่มวัดใหม่จ้าความดันโลหิตก็สิอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองส่วนแปดสิบสี่จ้าดูนะคะว่าสีดำๆมันจะอยู่ในโซนสีเขียวจ้าแสดงว่าความดันเฮาปกติดีแล้วจ้าวัดเรียบร้อยแล้วเฮาก็กดปิดตรงเดียวกันกับตรงที่เปิดเลยเด้อจ้าแล้วก็ถอดที่พันแขนออกจ้าถอดออกง่ายๆเลยจ้าเครื่องวัดความดันตัวนี้นะคะมันจะเสียบสายชาร์จได้เพิ่นสิแถมสายชาร์จมาให้นำนะจ้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่สายชาร์จเฮาก็ใส่เป็นแบตเตอรี่เป็นถ่านก้อนน้อยได้สี่ก้อนจ้าแต่ว่าทางนี้นี่เสียบปลั๊กเอามันจังบ่เปลืองถ่านจ้าเป็นวิธีการวัดความดันที่ง่ายๆเด้อจ้าผู้ใดบ่มีติดบ้านไว้ก็ลองซื้อมาติดบ้านไว้พิกัดใต้คอมเมนต์จ้า